ครับ สวัสดีครับ ผมเฒ่าบรรเทิงนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปปะทะกับเซียนใหญ่มา <laughs> แล้วผมก็ได้พระนะครับ สมเด็จนะครับของ พุทธาจารย์โตนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ ได้มาสามองค์ครับ เชิญชมนะครับ องค์แรกนี้ก็ เป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ ก็ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ <coughs> ก็เกศทะลุซุ้ม เกศทะลุซุ้ม เอ่อ ตรงซุ้ม ด้านขวามือของเรานี่ก็ นะครับ ตรงนี้พิมพ์ไม่ติดนิดหนึ่งนะครับ เมื่อพิจารณาดู พิมพ์แล้ว นะครับ ใช่หรือเปล่าครับ พระองค์นี้ เป็น แม่พิมพ์ ก็เขาเรียกว่าบล็อกของ เอ่อขุนพี่จารย์เจรนัยนะครับ <coughs> เพราะดูจากลักษณะพิมพ์ทรงแล้วก็ มีความประณีตงดงามนะครับ ในการแกะ รูปทรง นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นพระเกศนะ เอ่อ หรือว่า เอ่อ พระพักตร์นะครับ นะครับ พระเกศพระพักตร์ เอ่อ มี มีหน้ามีตามีหูนะครับเนี่ย ครับ <coughs> รายละเอียดขององค์พระนี่มีครบนะครับ นะครับ วงแขนนะครับ เนี่ย เนี่ยทั้งสองข้าง ด้านขวามือนี่ตรงหัวไหล่ก็แทบจะ เอ่อ นะครับ แทบจะหลุดออกจากกัน ส่วนด้านนี้ก็จะหนานะครับ อันนี้ เป็นลักษณะเฉพาะ ของพิมพ์ทรงของหลวง เอ่อ หลวงพี่จารย์เจรนัยนะครับ นะครับ แล้วก็ วงแขนนี่หักศอก มือประสานกัน และด้านนี้ก็มีเส้น เอ่อ เส้นจีวร พาดนะครับ แล้วก็แขนก็หักศอก เป็นช่วงๆแบบนี้แหละครับ วงแขนเนี่ย นะครับ เนี่ยจะเป็นวง เต่อต่อกันนะครับเป็น สามส่วนนะเนี่ยนี่ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองส่วนที่สาม องค์นี้อกนะครับ เป็นอกกระบอกนะครับอกกระบอก นี่นะครับนี่หน้าแข้ง ฐาน นั่งสมาธินะครับ นะครับ นั่งสมาธิราบ แต่ละชั้นนี่มีความเหลื่อมล้ำสวยงาม นะครับฐานชั้นกลางเป็นคมฝานฐานสิงห์ ฐานชั้นล่างสุดนะครับนี่ก็ นะครับทึบตันแล้วก็ จะมีเส้นน้อยๆนะครับตรงปลายเนี่ย นะครับชนขอบ คือส่วนใหญ่แล้วพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ฐานชั้นล่างเนี่ย ก็จะต้องมีด้านใดด้านหนึ่งที่ เอ่อปลาย แหลมนะครับติดขอบ เนี่ยและฐานชั้นล่างสุดนี่ก็จะมี คล้ายๆ ตรงนี้คล้ายๆเป็นส่วนที่ ทำให้ เอ่อเป็นช่อง นะครับเป็นช่องที่ ทำให้เกิด ทำให้พระเนี่ยแกะออกจากบล็อกได้ง่ายนะครับ คล้ายๆเป็นช่องอากาศอะไร แบบเนี้ยนะครับเนี่ยตรงนี้ นี่ดูเส้น เส้นรอบกรอบนะครับเส้นใต้ฐานนี่ก็จะมี เป็นเส้นๆเนี่ยนะครับ เป็นเส้นรอบรูปรอบกรอบ เส้นบังคับพิมพ์ สำหรับพระองค์นี้ก็ตัดชิดนะครับตัดชิดขอบมากเลย นะครับเนี่ย มวลสารก็ ไม่เยอะครับมีให้เห็นนะครับมีเห็นพอสมควร นะครับนี่ด้านหลัง นะครับด้านหลังก็สวยนะครับ หลังเรียบนะครับหลังเรียบ นะครับ หลังเรียบตึง นะครับองค์นี้ เป็น อันนี้จะมีคล้ายๆตาปะทู <laughs> นะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นะครับแท้ๆเนี่ย จะต้องมี ภาษา ในวงการพระเขาเรียกว่าตาปะทู นี่นี่อันนี้มีนี่เม็ด ก็จะมีกระจายอยู่ทั่วไปแล้วครับเนี่ยตาปะทูเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะเม็ดๆคล้ายๆตาปะทูเนี่ยเออเนี่ย นะครับ <laughs> ก็เรียกกันไปตาม สภาพที่เห็น นะครับนี่ องค์นี้วัน วันณะของพระนี่ เรียบแน่นนะครับเรียบแน่น อมเหลืองนะครับอมเหลืองอมขาว นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ เป็นสมเด็จวัดระฆัง องค์แรกนะครับเดี๋ยวจะ ให้ชมองค์ที่สองต่อไปนะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ องค์นี้ก็เป็น สมเด็จวัดระฆังอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อน้ำนมครับเนื้อน้ำ เขาเรียกว่าเนื้อนมสด นะครับ เนื้อนมสดเนื้อนมข้น เนื้อนมข้นนะครับเนี่ย สวยนะครับ นะครับพิมพ์ทรงก็เหมือนกับองค์องค์แรก นะครับเป็น เอ่อเป็นสมเด็จวัดระฆัง ยุคเอ่อที่มีการแกะ บล็อก แกะพิมพ์ ด้วยความปราณีตบรรจงสวยงาม นะครับอันนี้ก็ เป็นบล็อกของ เอ่อหลวง หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ เชื่อหรือไม่ครับใช่หรือเปล่าก็ ทุกท่านก็พิจารณาดูนะครับ อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่จริง อาจจะเชื่อถือไม่ได้ก็ได้อย่างที่ผมพูด มานะครับ ก็ให้ทุกท่าน ดูแล้วก็พิจารณาเอานะครับ นะครับ ก็เคยเรียนให้ ผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ทราบว่าการเล่นพระนั้นนะครับเราต้องเล่นด้วยตา เล่นด้วยประสบการณ์ เล่นด้วยของจริง นะครับลำพังดู แล้วก็ฟังด้วยเล่นด้วยหูเนี่ย มันก็ ไม่ได้หรอกครับ ก็เป็นเพียงแค่ หนึ่งในข้อมูลที่จะนำมา พิจารณาใช้ ประกอบกับการ สะสมพระเครื่องของท่านนะครับ องค์นี้ก็เป็น พระประธานพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพระประธาน พิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อนมข้น เขาว่ากันงั้นนะครับนี่ นี่พูดถึงความเก่านี่ เก่ามากเลยนะครับ สังเกตจาก รอยยุบรอยแยกรอยแตกระแหง ที่เกิดขึ้นกับเนื้อพระนะครับนี่ แตกลาน สวยนะครับเพิ่งนี้สวย นี่ พิมพ์ทรงนี่ พิจารณาดูจากพิมพ์ทรงก็เป็น พิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่ นะครับ นี่ดูแขน ดูวงแขน พิมพ์วงนี้แขนจะด้านขวานี้จะลงมาตรงๆนะครับ ลงมาตรงๆ แล้วก็ด้านซ้ายมือเรานี่ก็จะออกแบบ โค้งๆ ก็เป็นอีกแบบลักษณะอีกลักษณะหนึ่ง ของพิมพ์ทรง นะครับ แล้วก็จะมาหักศอกน้อยๆ นะครับ ตรงนี้ทั้งสองข้าง ตัวนี้เส้นสังฆติเอ่อเส้นจีวรพาดนะครับ อันนี้ อันนี้หน้าแข้งนี่นะครับ ขัดสมาธิ ฝ่าเท้าก็ ขึ้นนะครับ อันนี้เด่นชัดนะครับ ด้านนี้ก็ มีหน้าแข้งฝ่าเท้าให้เห็น นะครับ นี่เป็น เป็นเงาเงา เป็นลางๆนะครับ นี่นะครับนี่นี่ นี่ที่ยื่นมาเนี่ยนะครับ นี่คือฝ่าเท้าฝ่าพระบาทนะครับนี่ นี่แล้วก็ มีความลดหลั่นกันในระดับชั้น นี่นี่นี่ฐานชั้นล่างนี่ปลายข้างหนึ่งก็จะต้อง ติดกับมุม ซุ้มนี่นี่ด้านนี้นะครับ เป็นคล้ายๆเดือยไก่อย่างนี้นะครับนี่นี่ นะครับ นี่คือ ลักษณะโดยเฉพาะ ทั่วไปของอ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ นะครับบล็อกนี้ก็ แกะโดยเป็นช่างหลวงนะครับ นะครับ อันนี้ เป็นสมเด็จวัดระฆังในยุคต่อๆมา แต่ก็ ทันนะครับ ทันสมเด็จพุทธาจารย์โตปลุกเสกนะครับ เป็นรุ่นที่ มีบล็อกสวยงามแล้วนะครับ มีการ ให้ช่างสิบหมู่ช่างหลวง มาช่วยแกะบล็อกนะครับ ครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้น ทางสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ท่านก็ แกะเองทำบล็อกเอง นะครับ ความสวยสด ความ เป๊ะตรง ความ ที่จะเป็นรูปทรงที่ได้มาตรฐานนั้นก็ ยัง ไม่เหมือนกับที่ในใน ยุค ที่มี ช่างหลวงมาช่วย นะครับ ในการแกะบล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ที่สอง นะครับ ก็เป็นสมเด็จวัดระฆัง เนื้อนมข้นนะครับ เนื้อนมข้นนะครับ ครับ ใช่หรือเปล่าครับ จริงหรือไม่ครับ เชื่อหรือไม่ครับ เชื่อหรือไม่ก็พิจารณาดูนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เห็นสภาพนี้แล้ว ก็คือ <coughs> ขออภัยนะครับ อากาศมันเย็น อันนี้ที่เห็นเนี่ยคือ เป็น บางขุนพรหมครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์ทรงเจดีย์ นะครับ นี่ จุดเด่นของ พิมพ์ทรงเจดีย์ก็คือตรงนี้ครับ ตรงข้อมือนี้จะคอดเล็ก นะครับเนี่ยข้อมือเนี่ย ตรงข้อมือนี้จะคอดเล็กแล้วก็มาประสานกัน ตรงลำแขนนี้จะใหญ่ ข้างนี้ใหญ่ ข้างนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีการ เห็นเส้นนะครับเส้นอะไร เส้นเส้น จีวรสบงอังสะ สังฆติอะไรเนี่ยเนี่ยนะครับจะห่ม เห็นชัดเจนนะครับนี่นะครับนี่ แล้วก็ พระเกศ พระเกศก็จะมีหลายแบบแบบเกศปีแบบเกศเพลิงแบบ เกศตรงอะไรนี้ก็สุดแล้วแต่เนี่ยอันนี้ นะครับพิมพ์เอ่อ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ สวยนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ บางขุนพรหม นะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์ พระองค์นี้ก็สวย พระบางขุนพรหมนี่ ก็จะมีขี้กรุ นะครับแล้วก็ องค์นี้จะมองไม่ค่อยเห็น มวลสารสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีสี แบบว่า มีสีนวลนะครับ สีสีนวลนวลเทาๆเนี่ยคลุม หมดทั้งองค์ก็คือ ก็เป็นแบบ ถูกปกคลุมด้วยขี้กุ นะครับแล้วก็มีคราบกุฝังแน่นนะครับ เพราะฉะนั้น รายละเอียดต่างๆนี่ ก็ มวลสารต่างๆนี่ก็จะ คือผิวยังไม่เปิดนะครับผิวยังไม่เปิด ก็จะถูกปกคลุม แต่ก็มีความสวยงามนะครับ อมเหลืองอมเทา นะครับสวยครับพระองค์นี้ มี ก็มีความคลาสสิกอยู่ในพิมพ์ทรง แล้วก็มีคิกุนะครับคิกุนี่สวยนะครับ ทำพระให้ ทำให้พระ สมเด็จ บางขุนพรหม นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับองค์นี้ มองแล้วคลาสสิกนะครับนี่ นะครับนี่ สวยนะครับ ก็ ทั้งหมดก็ สามองค์นะครับ ก็ เพื่อนๆได้ชมแล้วก็คงจะมี มีความสุขนะครับกับการที่ได้ชมพระสมเด็จสวยๆ ทั้งสามองค์นะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ